5. วิธีแก้สมองล้าทำได้ด้วยตัวเอง 1. นอนเร็วก่อน 4 ทุ่มและตื่นเช้า ช่วยให้สมองปลอดโปร่งทำให้สมองไม่ล้า 2. ปล่อยวางเรื่องลบๆ ช่วยให้ไม่หนักสมอง ช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น 3. ให้อภัยคนลบๆ ช่วยดับไฟในสมอง ช่วยให้สมองไม่ตึงเครียด ช่วยให้ผ่อนคลายสมองและหลับสบายขึ้น 4. ให้คิดไปทางบวก ช่วยเพิ่มพลังสมอง เพราะถ้าเกิดคิดไปทางลบจะกระทบสมอง เกิดโรคต่างๆ นานา เช่น นอนไม่หลับ ซึมเศร้า เป็นต้น 5. ให้รู้สึกไปทางบวก มาจากความคิดบวกก่อนนะครับ เช่น รู้สึกยินดี รู้สึกกตัญญู รู้สึกขอบคุณ ช่วยเสริมพลังให้สมองแข็งแรง ช่วยให้สมองไม่ล้าได้เป็นอย่างดี